Oh! Ôi. Tai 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 nha. Đi xây cáp đó. Nhọn hẳn vào đây vì lung chấm thì. Đứng cái lèo hộp nưng. chăm pin phụt mình vào. Trong ngoạn đi tổng để kè là lắm. มันเป็นยังได้เนาะสวิตจิตใจจนี้เด็บสุดยามหาข้าวอ่ะสุยหาข้าวเด็ดมันเอาได้ได้เลย ตา,ต,าตาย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 ไปชิ้งเนี่ยบล็อตแท้ๆท <c oughs> ีมงานชุดยาวาคาเนี่ยมันออกดิดเหล็กฆ่าผมบา้านเรี้ยงยู้จริงสิจำหวยพูดมา,ามาด่าไปน่ะ <c oughs> ไม่นำ <c oughs> สุดลุล่า Good. เดี๋ยวมาเบิ้งพี่ทิมไปทิ้งไปทิ้งไปมาเอาไปเซลเซลไปจัดไปนี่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 โอ้คือแบกนักแทนเบ็ดจังดูว่าดูว่าแหงบุตกเลยได้จิ้มแซ่คอยแน่จิ้มแซ่คอยแน่จิ้มให้มันเนา ហេហេហេគណនា นึงข้าไม่กลับอยูเฮ้ยต้องบอต้อ่อพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วมเนี่เดี๋ยวไม่ใ uh ช่ข uh ้า uh ว้าว đào chất bát nè Phà phun cả bên chay hả nè Bạc này mình hết hồn được đi mất lên Chạc loài nè Cho hà bệt chút Nhưng điều thì mà kém cầu ẩn cầu phẹt มาแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้าว่าได้่าได้สายสิงห์ฮะน้าไปลุ้นสร้างตู้นะเอ้าโหบอสยูนี่บอสบอสยูนี่บอสข้ามไปอีกเอ้าๆบินบอสเฮ้ยเอ้ยเอ้เย้เย้หัวย้อนแล้วหัวย้อนแล้วหัวย้อนแล้วมันมาอยู่ดีแล้วคุณกระตุกหน่อยอีกสุดเปืร์กระโหนดแจ๊ บอลดูซับนี่มันไปอยู่ซับนี่มันไปอยู่ซับนี่มันต้องไปอีกเออมันต้องไปอีกคหรอวะเนี่ยมวนมันอีกไม่ใช่ยูนี่บอลลุกน,นั่มทำไ,ไม,เ,ม,เ,มเออเออเออไม่ไม่ก็อ๋อเนี่ยมานโลนาก็ได้เหรออ๋อผมเบิ้งเกอลห้าหนึ่งเดียวที่มาแก้มกอลแปด อ๋อปุ per ลอยหายเห็นแล้วนี่เดฟไมาเห็นแล้วขี่ฮะก็ไปสวยกันมาเห็นใจผู้ขี่น้ำเด้อเัวเขาจะแตกแล้วฮันอ๋ออ๋อไม่ชิลบ่ไม่ชิลบ่นี่นี่โอ้โหอ๋อดุดนาย้ำพุนดุดนาย้ำพุนดุดปลาย้ำพุนมันก็จะประมาณนี้แหละ ซุ่มนี่มันซุ่มเก็บตีนซุ่มนั่นมันซุ่มเก็บก้างเก็บหัวโอ้ไว้คู่อีกจ้มคนละฟังกันแล้วมีขั้นรัด <c oughs> เดี่ยวสามขาแล้วมีสิวบอ่ะรถไฟแห้งมูตุกได้เห็นว่าออคือเบกใหญ่แฮะเิ่งแห้งแมะเล่งมาเอาทำแด้เชียงในเรื่องอีลี เบียดเจ้าสุริยาเบียดเจ้าฮะอ๋อนี่นี่เอาอีบโบ้เอ้ยเฮ้ยเจ๊นเย็นิ่เจ๊นเย็นพอแล้วพอแล้วเฮ็ดมันทำไมกุ๊กนะเฮ็ดมันทำไมเฮ็ดมันทำไมกุ๊กนะ มิโซ่ไม่ชังน,นะนะนะไม่กินนะกินตาเออโอ้คักไล่แกกันบ้านี้ก็น,นีอ <c oughs> ย่าให้เสียชื่อก็งี้อ๋อจนนี่เดี้ยงพ่อจ่นอ๋อแปงก่อนแปงก่อนเก้าเขาโจะแล้วโู้โ ธรรมดาทุกคนเลี้ยงด้วยจริงสิน่ามาแหงขตกได้แห้งขตกได้มาแล้วมาแล้วแอมมเมมาเมินึงโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มเมื่อกี้นี้ค่อยไปนาเจ้า่วาวันนี้เขาไปจุง้งกันด้วยอวโอ้ค่าครับค่าครับลุ่มเล้ว แล้วพบ,บกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายทุกคน